คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิว Orb นะครับที่เป็น orb โคตรมหากาพย์คือ orb แม่งดีจัดนะครับดีที่สุดในเกม อันนี้อันนี้อวยไปปะวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันดีที่สุดในเกมหรือเปล่าสำหรับใครที่คิดเห็นว่ามันดีที่สุดในเกมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแต่ผมคิดว่านะจริงๆมันเป็น orb ที่ราคาแรงแต่ว่าคุณค่าทางราคานั้นสูงมากๆนะครับนั่นก็คือ orb ที่มีชื่อว่า moon orb นะครับผม moon orb นะครับเราจะหาได้จากไหนวะเนี่ย นี่นั่นเอง นี่คือ moon orb ใช้คราฟนะครับผมทั้งหมด เก้าพัน นะครับสองอัน หนึ่งหมื่นสามพัน สองอัน และสำหรับใครที่ไม่มีคราฟสามารถใช้เพชรซื้อในราคา เก้าพัน ครับที่ผมบอกว่ามันแพงก็คืออันนี้นะครับผมทุกคนคือมันแพงมาก เก้าพัน แต่ผมจำได้ว่าตอนที่มันปล่อยอัปเดตมาผมเข้ามาดู orb อย่างแรกเลยครับแล้วผมก็ซื้อเลยนะครับสำหรับ orb นี้นะครับผมเป็น orb ที่จะทำให้โกคูร่าง จี ที นะครับหรือว่าในเกมก็ชื่อว่าโกคู Alternative นะครับผมนี่ Alternative นะ Alternative ก็โกคูตัวนี้นี่ครับโกคูตัวนี้นะครับพอใส่ orb ไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นลิงเลยนะครับก็ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าลิงตัวนี้มันโหดขนาดไหนนะฮะบอกเลยว่าบางส่วนนะครับผมผมอาจจะเอาไปใช้กับอิจิโกะด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆคือแม่งมันมันค่อนข้างใช้เงินเยอะทั้งสองตัวผมก็เลยเอาไปรีวิวรวมกับอิจิโกะนะครับแต่ว่าจะเป็น part ของโกคูแบบโดยตรงเลยนะครับจะพูดเกี่ยวกับโกคูโดยตรงเลยอะไรประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยครับผม stat เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูเลยนะครับไม่จำเป็นต้องดูเลยเราจะไปดู stat ในเกมเอานะครับใน map เอาเพราะว่าพอเราใส่ orb ไปเนี่ยนี่พอเราใส่ orb ไปเนี่ยอันนี้ผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว orb เนี่ยพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยโงกุลจะแปลงร่างครับเป็นลิงทองนะครับผมเป็นลิงสีทองนะครับใช้กับโกคูอ่า จี ที ได้อย่างเดียวนะโงกุลภาคเอ่อ Z ภาคซูเปอร์ใส่ไม่ได้นะครับจะโงกุลหัวแดงใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าโงกุลไม่มีหางนะครับผมทั้งทั้งอันนั้นไม่มีหางนะครับแต่ว่าโงกุลที่เป็นภาค จี ที จี ที เนี่ยมันมีหางนะครับมันก็เลยกลายเป็นลิงได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันบอกไว้ก่อนนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี จี ที หก ดาวด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมี orb ลิงแดงมาหรือเปล่าก็รอติดตามดูนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เอาตรงๆนะผมรู้สึกว่า All Star แม่งโคตร broken broken มากๆ broken แบบจัดๆเพราะว่า อ่า damage มันเยอะมากครับสาม สามเดือนเนี้ยผมรู้สึกว่าสอง สองเดือนดิเออประมาณสองเดือนเนี้ยผมรู้สึกว่า โอ พี มากนะครับสำหรับ damage แต่ละตัวมันเกินไปมากๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัว Moon Orb เนี่ยจะทำให้โงกุลภาค จี ที เนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าจะเรียกว่าอวยก็คงไม่ได้แต่ว่าเป็น orb ที่น่าจะโหดสุดๆนะครับทำให้สี่ดาวกลายเป็นเกือบหกดาวได้เอาจริงหกดาวเลยแล้วกันเรียกว่าเรียกว่าโงกุลหกดาวเลยก็ว่าได้นะเออลิงหกดาวนะครับแต่ชื่อมันชื่อโกลเด้นอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าไปดูกันในวิดีโอดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปที่ตอนรีวิวกันเลยนะครับ ก็โอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวเลยนะครับผมสำหรับ Goku Alternative นะครับหรือว่า Goku ภาค จี ที นั่นเองนะครับก็สำหรับ Goku ภาค จี ที นะครับผมเป็นโกคูที่อ่าเป็นคนละจักรวาลกันนะนะเป็นคนละจักรวาลกันนะครับอันนี้ก็คือใส่ orb Moon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตอนนี้มันแปดสิบใช่ไหมพอเราวางไปเนี่ยตอนนี้ใช้เงินอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านะครับเดี๋ยวเราวางไปนะครับ ตูมนี่เป็นลิงขึ้นมาเลยนะครับ มันจะเป็นลิงขึ้นมาเลยนะครับนี่ฮะ damage อยู่ที่โอ้เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสิบหกนะครับหกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่ามันตียังไงนะ นี่ตีไหม นี่มันจะปาหินนะครับทุกคนไม่มีไฟนะครับไฟนี่เป็นซาโบนะครับซาโบเดี๋ยวรีวิวที่หลังก็หกวิโจมตีหนึ่งทีช่วงแรกๆก็คือจะปาหินเนี่ยแหละเนี่ยช่วงแรกก็จะปาหินเนี่ยแหละ ปาไป อ่านี่คือตอนนี้ไม่ได้อัพนะครับสำหรับตัวนี้ง่ายๆง่ายมากเลยคืออัพขั้นสุดท้ายใช้เงินเยอะครับแต่อัพทีละขั้นเนี่ยมันใช้เงินไม่เยอะนะครับเท่าที่ผมไปลองเล่นดูนะครับไปลองเล่นดูเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นสองพัน น่าจะประมาณสัก สองหมื่นสองพัน นะเท่าที่ผมลองมานะครับก็นี่คือเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสิบหกนะครับระยะสี่สิบห้าก็หกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับเร็วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอัพเนี่ยส่วนมากจะเพิ่มแค่ damage นะส่วนมากจะเพิ่มแค่ damage นะครับและไอ้ตรงรูปเนี่ยทุกคนสังเกตมันคืออะไรจริงๆคือมันอยู่ระหว่างขาของลิงนะครับคือมันไม่ได้เห็นหน้านะ เออเหมือนตัวมันมันมันแค่เขาเรียกอะไรมันโฟกัสแค่ตรงตรงระหว่างไข่นะเออระหว่างไข่ลิงตรงเนี้ยนะฮะก็โกคูร่างเนี้ยจริงๆคือมันก็เป็นสีทองแน่ผมไปดูไปย้อนดูมานะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนเด็กๆนั้นผมบ้านไม่มีตังค์นะครับผมก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้ดูดราก้อนบอลภาค จี ที นะแต่ผมเคยเห็นอยู่ตรงที่ผมจำได้ว่าเบจิต้ามีหนวดแล้วโงกุลเป็นตอนเด็กนั่งแคปซูลยานอวกาศอะไรเนี่ยคือพอโตมาเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับแต่ผมพอรู้ว่าร่างอะไรร่างอะไรนะครับแล้วไปย้อนดูที่หลังว่าไอ้โงกุลเนี่ยทำไมเป็นถึงเป็นสีทองอ๋อจริงๆคือมันเป็นสีทองนะครับแล้วก็เป็นร่างซูเปอร์ไซยาสี่นะครับอ่าเป็นลิงแดงนะฮะอันนี้ก็เป็นลิงก่อนเนาะเออนะฮะก็ในอนาคตซูเปอร์ไซยาสี่ก็น่าจะมานะครับไหนๆก็ลิงแดงลิงทองมาแบบนี้แล้วลิงแดงน่าจะมานะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอัพไปเลยนะครับก็อัพใช้เงินห้าร้อยนะครับเดี๋ยวดูตรงซ้ายมือเลยนะครับเดี๋ยวเราจะอัพทีทีไปเลยนะครับ อัพห้าร้อยครับนี่เราก็อัพไปห้าร้อยครับระยะจะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับอันนี้อ่าหนึ่งพันสองร้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันแปด สองพัน อ่า damage จะเพิ่มแบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย แล้วอ่ะไปครับ ตอนนี้ เจ็ด ขั้นแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ เจ็ด ขั้นนะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ ไป สองพันห้าร้อย ครับ อ่ะไป ห้าพัน ครับ อ่ะไป ห้าพัน ครับ โอเค อันนี้คือขั้นสุดท้ายนะครับ ทุกคนครับ นี่คือขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ประมาณเกือบล้านนะ เออ อันนี้คือโงกุล Alternative แปดสิบ นะครับผม Alternative เรียกไม่ค่อยคุ้นเลย เอาเป็นว่าโงกุล จี ที แล้วกัน โงกุล จี ที นะครับ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ตีกลมๆคือ สามหมื่น ไม่กลมคือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ยังไม่ได้อัพขั้นสุดท้ายนะครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ค่อนข้างเลยเลยค่อนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ดีครับ ดีดี อันนี้คือดี ดีดีอยู่ ดีอยู่ก็ยังเป็นปลาหินเนาะ แต่รู้สึกปลาหินค่อนข้างง่อยนะ อ่ะ ปลาหินไป เออ ปลาง่อยมาก สำหรับโกคูนะครับ ไม่สามารถขายได้นะฮะ เพราะว่าอะไร นั่นสิ ไม่รู้เหมือนกันแต่ขายไม่ได้ แต่ว่า buff อะลำบากแน่ๆ เดี๋ยวผมจะขอรออีกนะครับ อีกหนึ่ง wave นะครับ แล้วผมจะอัพขั้นต่อไปนะครับ ให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่ามันนั้น damage สุดขนาดไหนนะครับ นี่ แล้วก็คุ้มหรือเปล่านะฮะในการอัพนะครับสำหรับลิงนะฮะ จริงๆ ถ้าเล่น Infinite เนี่ยมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าพอมันไปแบบเล่น Infinite แบบปกติเล่นเก็บ wave เนี่ยมันยาวได้ขนาดไหนนะ แต่เป็นว่าส่วนตัวคือมาฟาร์มมาฟาร์มแบบ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมว่าแค่แค่ตัวเดียวนี้ก็น่าจะไอ้นี่แล้วนะครับ โอเคเราอัพไปแล้วนะครับ นี่ damage กลมๆอยู่ที่ แปดแสน อุ้ยโหโอ้โหปล่อยพลัง โอ้โหเพิ่งเห็นเอฟเฟกต์แบบเต็มๆ คือเขาจะทุบอกนะครับ เอ้า ทุบอก ทุบอก เหมือนจะไม่ได้ตีเลยนะ อ๋อ ผมปรับเอฟเฟกต์ low ทุกคน ผมปรับเอฟเฟกต์หายเลยอ่ะ พ้นเลย ตูม โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับผม สุดยอด นี่คือลิงนะครับผมทุกคนครับ <laughs> มองเป็นตัวอะไรแล้วก็ต้องเป็นลิงดีวะ นะครับ เอฟเฟกต์โห มองไม่เห็นเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นมาให้ดูอีกทีนี้ครับ ตีแอร์ด้วยนะครับ ระยะสุดท้ายตีแอร์ด้วยนะครับ damage อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น นะครับ ตีกลมๆคือ แปดแสนห้าหมื่น นะ แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ระยะนะครับ หกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับ ถามว่าระยะดีขนาดไหน ระยะดีเลยนะ damage ก็ดีด้วยครับ เพราะว่าหกวิโจมตีหนึ่งที และคือมันกว้างมากๆด้วยนะครับทุกคน ถ้าดูสังเกตดูดีๆคือมันกว้างมากๆเลยเห็นปะเนี่ยมันกว้างมากเลยนะ นะครับ มันดีมากเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับกิลกาเมสเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวคือกิลกาเมสมันมีหลายหลาย pattern นะครับ แต่ว่าไอ้ลิงเนี่ยคือมันมันค่อนข้างแบบเน้นใช้งานอย่างรวดเร็วอะครับ คือหกวิโจมตีหนึ่งทีตีแอร์ด้วยนะครับ แปดแสนด้วยนะครับ หก ห้า สามสิบ ก็คือ สามสิบ วินะครับ สามสิบวิห้าครั้ง เออนะสามสิบวิโจมตีห้าครั้งเลยครับก็ครั้งละ แปดแสนสี่พัน นะครับก็ลองเอาไปคิดคิดดูแล้วกันนะแต่ส่วนตัวคือผมรู้สึกชอบมาทางลิงมากกว่านะเออจริงๆผมรู้สึกชอบมาทางลิงมากกว่าผมรู้สึกว่าลิงเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะเออก็หลังจากนี้อาจจะเห็นผมใช้โกคูบ่อยๆแหละเออเพราะว่าโกคู จี ที เนี่ยเออดีดีดีใช้ได้ใช้ได้ก็ orb ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับว่ามันใช้เงินในการซื้อเอ้ยใช้เงินอะไรใช้เพชรในการซื้อนะครับ เก้าพัน เพชรนะครับทุกคน เก้าพัน เพชรนะครับหรือว่าใครที่แบบเออขยันหน่อยก็ไปฟาร์มวัตถุดิบในการ craft ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัว orb นี้นะฮะก็โอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมในวิดีโอนี้ครับก็ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับใครที่คิดว่าตัวนี้เก่งนะครับอย่าลืมที่กดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์เพื่อเป็นคะแนนให้กับตัวนี้ด้วยนะครับแต่ผมมุมมองผมก็ยังรู้สึกว่ามันเก่งมากอยู่ดีนะครับเก่งที่สุดในอัปเดตดีด้วยมั้งก็โอเคเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับโอ้ย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องละเจอกันครับผมสวัสดีครับ